ครับสวัสดีเช้า วันนี้นะครับผม ครับวันนี้จะมา ตามหาปลาตัวแรกของปีนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผมติดตาม ชม ตอนเย็นนะครับผมครับสวัสดีครับผม นี่นะครับคลิปแรกนะครับผมของปีนะครับผม นี่นะครับผม ตามหาปลาตัวแรกของปีครับ
โอ้ยยังนะ
นี่ครับผม โอ้โห นี่นะครับผม อ่านี่นะครับ นี่นะครับช่างต้อมนะครับผมจากเมืองแพร่นะครับผม
ช่วงนี้ก็กำลังวิ่งเข้าหาหมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็มีเกาะเยอะมากนะครับผม อันนี้เป็น เขื่อนดินนะครับผม ฝั่งเขื่อนดินนะครับ
ดูครับผม
เขื่อนสิริกิติ์ครับ
นี่ทะเลหรือเขื่อนนะครับผมดูคลื่นครับดูครับ โอ้ อย่างโหด ทะเล โอ้โห ดูดู ยอดครับเนี่ยครับผม โอ้โหนี่ครับ ใครไม่เคยมาไม่รู้นะครับผมนี่นะครับผม โอ้ทะเลหรือเขื่อนนะครับผม
ทะเลอุตรดิตถ์ ทะเลอุตรดิตถ์กล้องเปียกหมดแล้ว
นี่ก็เป็นช่วงตอนเย็นนะครับผม น้ำจะนิ่งมากครับ เรามาดูปลากันครับผม
มาดูปลาตัวแรกนะครับผม นี่นะครับ ไม่รู้ตัวไหนนะครับผม ตัวแรก
น้ำไม่ใสนะครับผม เลยดำยากนิดนึงครับผม จบทริปได้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ